สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า จอยพารวย Channel จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเป็นสูตรสองตัวรูดแล้วก็สามตัวบนจ้า วันที่สิบหกเดือนห้าหกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมเนาะจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่สิบหกก็เดี๋ยวเบิ่งผลสรุปของวันที่สิบสามที่ผ่านมากันก่อนเนาะจ้าว่าจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้าจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวเนาะจ้าสำหรับวันที่สิบสามจอยให้เด่นรูดอยู่ที่หกแล้วก็หนึ่งจ้าผลสรุปจ้าหกตัวออกห้าสองแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองตัวล่างชุดหกตัวรูดไปเนาะจ้าหาสองเนาะจ้าสองตัวล่างแปดหนึ่งแปดหนึ่งจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งมาจ้าสายรูดสายวิ่งของเขาเข่าเนาะจ้าแปดหนึ่งเนาะจ้าล่างจ้าบนเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าเนาะจ้าบนก็รูดไปเนาะจ้าส่วนชุดสามตัวก็รูดไปเนาะจ้ายินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเขาเข่าสองตัวล่างเนาะจ้าแปดหนึ่งจ้า คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงจ้าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ สำหรับวันที่สิบหกจากกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จอยให้เด่นรูดอยู่ที่เจ็ด แล้วก็ศูนย์จ้าเด่นรูดเจ็ดศูนย์จ้าเจ็ดมี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสอง ศูนย์จ้าศูนย์มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์จอยบ่จับคู่เนาะจ้าเพราะว่ามีศูนย์เจ็ดแล้วเนาะจ้า กันจ้ากันจอยให้เจ็ดเก้า ศูนย์สอง สามตัวจ้าสามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามเนาะจ้าสามตัวมีศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด เก้าสาม แปด หนึ่งสอง เจ็ด ศูนย์ ห้าจ้าตัวเด่นตัวเน้นจ้าเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสอง อันนี้คือความชอบชอบส่วนตัวเนาะจ้าเจ็ดศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์ห้า สามตัวจ้า ศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ห้า ช่วงนี้จอยกะลงลงลืมลืมจ้า พี่พี่ เอฟ ซี จ้าถามว่าผิดหมองได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ บางครั้งก็อาจจะเข้ามาก แต่บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อย เข้าบางหลุดบางคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้า เพื่อสิได้แจ้งเตือนเวลาจอยลงแนวทางให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า